ก็ 21 นาฬิกาพอดีนะครับนะ 21 นาฬิกา 2 นาทีนะครับนะ ก็ถือว่าวันนี้วันจันทร์ที่ 9 นะครับนะ เรียกว่าฤกษ์ดียามดี ก็ถือว่าวันนี้ก็คือวันที่ 9 นะครับมันขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 นะครับนะ ก็แอดมินนะครับมาก่อนหน้านี้นะครับนะก็คือวันนี้แหละนะครับนะ10 ชั่วโมงที่แล้วนะ ที่จริงผมก็มีการประกาศนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องงานบวชนะครับนะ ก็แอดมินเนี่ยก็บวชเองนี่แหละนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะบวชเอง เรียกว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับนะ ที่ได้ดูเลี้ยง เรียกว่าเลี้ยงดูมานะครับนะท่านผู้ชมนะ จนมา ถึงปัจจุบันนะครับนะ เรียกว่าได้ฤกษ์ดียามดีสักทีนะครับนะ ก็มีลูกเพจนะครับนะถามนะว่าเอ๊ะแอดมินบวชเองไหมครับนะผมบวชจริงนะครับนะท่านผู้ชมนะครับมาบวชเองนี่แหละนะครับนะ ก็ถือว่าผมก็จะประกาศเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ เรียกว่าแอดมินช่องโสกพระนี่แหละนะครับนะผมนี่แหละนะครับนะชื่อนายอดุลฟอร์ดสูงเนินนี่แหละนะครับนะ ก็เรียกว่าประกาศนะครับในเรื่องการบวชนะครับนะ ก็เลยแจ้งให้กับ เรียกว่า FC นะครับทางช่องโสกพระนะครับนะแล้วก็ทาง ลูกเพจนะครับนะโสกพระทั่วไทยเช่นกันนะครับในเพจ Facebook นะครับนะ ก็ถือว่าขอเรียนเชิญแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ ร่วมอนุโมทนานะครับนะเรียกว่าบุญแล้วก็คืองานบวชนะครับนะ ก็บอกลูกเพจทุกคนนั่นแหละนะครับนะ เรียกว่าช่องแอดมินนะครับนะก็เรียกว่ามีความตั้งใจนะครับนะ เรียกว่าจะเข้าสู่ร่มปวพักนะครับนะ เพื่อศึกษาพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับนะ ก็ถือโอกาสเรียกว่า ศึกษาพระธรรมนะครับนะแล้วก็เพื่อพัฒนาจิตใจนะครับนะให้สงบแล้วก็บริสุทธิ์นะครับนะยิ่งขึ้นนะครับนะ ก็ จึงอยากนะครับนะขอเชิญชวนนะครับนะลูกเพจทุกคนนะครับร่วมอนุโมทนากับผมนะครับนะ แล้วก็ขออภัยนะครับนะหากที่ผ่านมานะครับนะก็เรียกว่าเคยได้ล่วงเกินใครนะครับนะท่านใดนะครับนะ เรียกว่าไว้โดยนะครับนะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับนะ ก็ขอให้ท่านนะครับเรียกว่าอโหสิกรรมให้ด้วยนะครับนะ ส่วนวัน บวชนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ ก็แอดมินเนี่ยก็จะเป็นการบวชหมู่นะครับนะบวชหมู่นะครับนะ เรียกว่า ก็มีเจ้าภาพนั่นแหละนะครับนะเจ้าภาพ ก็จะมีการบวชหมู่นะครับนะวันที่ 21 นะครับนะ วันที่ 21 นะครับช่วงประมาณบ่าย 3ก็จะปลงผมนาคนะครับนะ ส่วนวันที่ 22 นี่ก็คือเข้าโบสถ์นะครับนะเข้าโบสถ์แล้วก็แห่นาคนะครับนะ ถ้าใครอยากจะไปร่วมนะครับนะก็ทักไป ในเพจได้นะครับนะแอดมินก็เรียกว่าทางแอดมินก็ยินดีกับทุกคนนะครับนะถ้าใครอยากจะไปร่วมนะต้องบอกว่างานนี้ไม่ได้เสียอะไรนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็เรียกฟรีตลอดงานนะครับนะแต่ว่าก็ต้องเสียค่ารถไปเองนะครับนะ อันนี้ก็แจ้งมาให้ทราบนะครับนะ แต่เราก็ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับนะท่านผู้ชมนะ แต่พูดกันว่าเราก็เรียกว่าต้อง รักษาศีลนะครับนะ รักษาศีลแล้วก็ ทุกอย่างนะครับนะเรียกว่าให้มันมีความบริสุทธิ์กายและใจนะครับนะก่อนที่จะไปบวช เรียกว่าทดแทนคุณพ่อและแม่นะครับนะแล้วก็ผู้ที่มีพระคุณนะครับนะคือต้องบอกว่านะครับนะที่แอดมินบวชนะครับนะ นอกจากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่อยู่แล้วนะครับนะ เพื่อที่จะไปภาวนาให้กับ ผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับนะผู้ที่มีพระคุณกับเราก็คือคนที่ เคยช่วยเหลือเรานะครับนะไม่ว่าจะ ในอดีตหรือวันนี้นะครับนะท่านผู้ชมนะ ในช่องโศกพระนะครับนะทางลูกเพจเรานี่แหละผมก็หมายถึงลูกเพจเราด้วยนี่แหละนะครับนะคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะ หรือแม้แต่ แฟนแอดมินเองนะครับนะท่านผู้ชมนะคือผมบวชให้แล้วก็ภาวนาให้ทุกคนนะครับนะท่านผู้ชมนะคือไม่ได้คือเรียกได้ว่าเราไม่ได้บวชให้แค่พ่อแม่เรา แค่นั้นนะครับนะคือบวชให้กับคนที่มีพระคุณกับเรา ทุกคนนะครับนะ ในการช่วยเหลือเรานะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นทางช่องโศกพระหรือว่าในอดีตนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็เลยเรียกว่ามาแจ้งข่าวสารนะครับนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะท่านผู้ชมนะข่าวดีสำหรับ ตัวแอดมินด้วยนะครับนะแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับ พ่อและแม่นะครับนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะว่า เราเนี่ยตั้งใจจะบวชนานแล้วนะครับนะแต่ก็เนื่องด้วยจากที่ พูดตรงๆนะครับนะเราเป็นคนต่างจังหวัดนะคือถ้าจะบวชทั้งทีเนี่ยก็ต้องใช้เงินนะครับนะ แต่แอดมินเนี่ยครับนะก็ติดต่อหลายช่องทางนะครับนะก็เหมือนกับว่าเราอยากจะบวช เรียกว่ามีเจ้าภาพนะครับนะที่จริงก็มีคนเสนอมานะครับนะ เรียกว่า 2-3 ปีที่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ มีคนเสนอมาที่จะเป็นเจ้าภาพให้กับแอดมินนะครับนะ แต่ก็เนื่องด้วยจากเขาเรียกว่า ยังเคลียร์ไม่จบนะครับนะเรียกว่าปัญหานะครับของเรานี่แหละนะครับนะหลายสิ่งหลายอย่างนะ พอมาถึงวันนี้นะครับนะก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ย น่าจะเคลียร์จบแล้วนะครับนะ แล้วก็บวกกับเรียกว่าก็ถือว่าช่วงนี้กำลังว่างอยู่นะท่านผู้ชมนะ เรียกว่าเหมาะสมแล้วนะครับนะเหมาะสมที่จะ เรียกว่าทั้งกายทั้งใจนะครับนะที่จะไปบวชทดแทนบุญคุณพ่อแล้วก็แม่ของเรานะครับนะ ช่วงหลังก็อายุเยอะแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะก็ต้องขอบคุณ เรียกว่าเจ้าภาพด้วยนะท่านผู้ชมนะขอบคุณเจ้าภาพ นะครับนะที่ ช่วยอุปสมบทเรานะครับนะก็คนที่บวชให้เรานะครับนะที่เป็นเจ้าภาพเราเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับนะ ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับนะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนดังแล้วกันนะครับนะมีผู้ติดตามน่าจะระดับหลักล้านนะท่านผู้ชมนะ มีผู้ติดตามเนี่ยเรียกว่าระดับหลักล้านนะครับนะอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นคนดังแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เขาเป็นเจ้าภาพให้กับเรานะครับนะท่านผู้ชมนะเราก็ถือโอกาสนี้พอดีนะครับนะขอบคุณเขาด้วยนะครับนะเรียกว่า พ่อแม่เรานะครับนะ อาจจะ ไม่ได้บวชให้เรา โดยตรงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราเป็นคนต่างจังหวัดนะครับนะ เรียกว่าถ้าจะบวชทั้งทีก็เรียกว่าเตรียมเงินแสนนะครับนะ เราก็เลยนี่แหละนะครับนะง่ายๆดีนะครับนะมีเจ้าภาพ นะครับนะเจ้าภาพมีเจ้าภาพจะบวชให้นะครับนะ เรียกว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็น่าจะเป็นบุญกุศลร่วมกันนะครับนะ เรียกว่าได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับนะแล้วก็ได้ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ผู้คนที่เป็นเจ้าภาพนะครับนะคนที่เป็นเจ้าภาพนั่นก็คือได้บุญด้วยนะครับนะเพราะว่าเขาบวชให้กับเรา ก็ถือว่าบอกบุญต่อๆกันไปแล้วกันนะครับนะเรียกว่าขออนุญาตบอกบุญแล้วกันนะครับนะทางช่องโสกพระนะครับนะ